เป็นภูมิแพ้ยังไงครับ
อืมก็ดารันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะคะตั้งแต่รู้สึกว่ามมสามจะขึ้นมสี่จะเป็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยจะมีอาการก็คือจามนะคะปกติเราจามเจอฝุ่นเจออะไรจะจามสองสามครั้งใช่ไหมคะแต่อย่างดารันเนี่ยจะจามทีแบบว่าสิบถึงยี่สิบครั้งต่อกันอะ
ครับ อืม
ฮัดช่วยฮัดช่วยฮัดช่วยอย่างเงี้ยค่ะต่อกันจนแบบแสบคอขึ้นจมูก
โอ้เป็นเม็ดเล่เลยเหรอฮะ
<laughs> เป็นทำนอง
นั่นหมายถึงว่าแพ้ปกติธรรมดา
อ๋ออาการอย่างนี้คือเวลาเจออากาศเปลี่ยนนะคะฝุ่น
ครับ อือฮึ
นะคะที่เห็นชัดๆบางทีร้อนร้อนมากก็จะจามติดต่อกันหนาวมากก็จะจามเจอฝุ่นก็จะจามอย่างเงี้ยค่ะจะจามติดกันอย่างนี้แล้วพอจามมากๆนะมันจะขึ้นตาค่ะอาจารย์แล้วก็ตาก็จะบวมถ้ากลางคืนเนี่ยนอนตื่นเช้ามานะคะลืมตาไม่ได้เลย
อืม อือฮึ อ๋อ สุดท้ายแล้วก็คือคุณหมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้ก็ให้ทานยา
เป็น
แล้วเอ่อผมว่าทานยามันก็คงต้องทานยาตลอดชีวิต
ก็ทานยาตลอดพอมีอาการก็คือทานตลอดถ้าไม่มีอาการก็ไม่ทานแต่ตั้งแต่เป็นมาก็คือไม่มีหยุดเลย
อืม อือฮึ
พอเราพอรู้ปุ๊บเป็นปุ๊บมันทำงานไม่ได้เลยค่ะอยู่กับเพื่อนเนี่ยแบบน้ำมูกใสๆตื่นเช้ามาเนี่ยจะจมูกนี่คือตรงเนี้ยแดงหมดเลยแบบ
เออ เออเพราะว่าคอยซับคอย
น้ำมูกใสๆจามๆใช่ค่ะแบบไหลใสๆนะคะเหมือนน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเจอของอาจารย์เนี่ยค่ะก็ได้ทานตัวบิมนะคะเจ็ดวันห้าวันเจ็ดวันแรกอาการที่เราไม่ค่อยเป็นมานานแล้วอย่างจามติดต่อกันยี่สิบสามสิบครั้งเนี่ยคือไม่ค่อยเป็นแล้วนอกจากว่าไปเจอฝุ่นเยอะๆอากาศจะเปลี่ยนฝนจะตกเริ่มจะตกเราจะมีอาการแล้วอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยเป็นแล้วค่ะ
อืม อ่าฮะ อ่าอ่า ใช้อยู่นานแค่ไหน
ดรันทานประมาณสี่ สามถึงสี่กระปุกก็มีความรู้สึกว่ายาภูมิแพ้เนี่ยคือไม่ค่อยได้ทานแล้วคือตอนนี้ไม่ทานเลยนะคะ
อืม อ่าฮะ
แต่ ช่วงสามถึงสี่กระปุกเนี่ยน้อยลงมากคือมันไม่มีอาการเราก็ไม่ทานแล้วนี่ค่ะพอตัวยาแก้แพ้เนี่ยเวลาเราทานคือพอมีอาการเวลาไปออกข้างนอกไปทำงานอะไรเงี้ยมันเป็นอุปสรรคมากๆเลย
ครับ
ก็หลังจากทานตัวนี้คือน้อยลงประมาณสี่กระปุกก็รู้สึกดีนะคะแต่พอถ้าเกิดมีฝุ่นที่เยอะๆหรืออาการเปลี่ยนก็จะมีอาการบ้างก็จะมีไม่ใช่ว่าหายไปเลยนะคะตอนสี่กระปุกแรกแต่ตอนนี้คือก็
อืมอืม อืมฮึ
ปีครึ่งกับสองปีแล้วคือยาแก้แพ้ไม่ได้ทานเลย
ครับ
ไม่ได้ทานเลยอาจจะมีจามแต่ก็ฮัดชิ่วครั้งเดียวก็จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเป็นเพลงเดียวจบนะฮะไม่ต้องเม็ดเล่